ครับผมวันนี้ก็จะพาไปชมครับ การทำฝ้า VIP ครับรถแห่แต่ละคันครับ ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากว่าเป็นทางด้านภายนอกกันไหมเรามีการโป๊ะการทำสีรูปลักษณ์ภายนอกก็ดูสวยเก๋ไก๋ครับ แต่ข้างในก็ต้องสวยเหมือนกันครับ ไปดูกันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่สำหรับคันนี้ครับผมครับคันนี้ก็อยู่กับขั้นตอนครับการขึ้นฝ้าครับนี่แผ่นฝ้าเราเห็นไหมครับ นี่ครับอยู่หลังแผ่นแล้วก็เป็นแผ่นซับไหมครับเนี่ยเพื่อจะซับเสียงครับเวลาเล่นดนตรีครับไม่ให้เสียงก้องไม่ให้ออกไมค์ครับผมสำหรับจุดนี้ครับผมครับเห็นไหมครับฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับนี่เตรียมนิ่มสำหรับแผ่นฝ้าของเรา กว่าจะได้แต่ละจุดอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ แต่ละชิ้นครับต้องตัดไปประกอบแต่ละมุมแต่ละมุมครับนี่ประกอบแต่ละมุมครับไม่ว่าเป็นด้านบนเห็นไหมครับนี่ด้านบน ครับด้านบนก็จะเป็นฝ้าหนึ่งชุดนะครับเห็นไหมข้างบนก็จะเป็นไฟครับอยู่ครับสำหรับข้างบนสำหรับคันนี้ครับคันนี้เป็นรถแห่ชาบูครับผมครับ นี่ครับแต่ละอันกว่าจะได้ครับต้องมีการตัดการเลาะครับผมเพื่อได้แบบก่อน ได้ตัวนี้แบบแล้วครับค่อยมาติดแผ่นทีหลังครับ ถ้าเรา ไม่ได้แบบติดแผ่นไปได้รื้อแน่นอนสำหรับฝ้าของเราครับผมครับทีนี้หลายคนสงสัยว่าดูข้างบนครับที่เป็นไฟแสงสว่างมันเป็นยังไงครับมาชมกันครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นแผ่นอะคริลิกใสครับนี่แผ่นอะคริลิกใสครับวิ่งอย่างนี้ครับผมครับ ตรงนี้เห็นไหมครับที่เป็นไฟ ตัวนี้เป็นหลอด LED นะครับทั้งหมดเลยนะครับผมครับวิ่งให้เป็นลวดลายแล้วแต่เราจะเอาสีอะไรสลับตรงนี้ครับผมครับทีนี้จะพาดูคันที่เสร็จคร่าวๆครับฝั่งนู้นครับผมครับที่พาไปชมครับคันที่ทำเสร็จแล้วเป็นยังไงครับผมครับสำหรับรถแห่แต่ละคันครับ ยากนะครับผมแต่ละคันไม่ว่าเป็นทางด้าน นอกด้านในครับต้องเป๊ะตะก่อนครับผม จะพาดูตัวนี้รถแห่คันหมากครับผม นี่เห็นไหมครับเริ่มตกแต่งครับตั้งแต่บันไดขึ้นไปครับผมครับบันไดขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมครับ ขึ้นมาข้างบนเห็นไหมครับเราก็จะ เวลาพูดเห็นไหมครับมันจะไม่ก้องมันจะเงียบลงมาทันทีเลยครับผมครับเห็นไหมครับเขาปิดทุกอย่างไว้เป็นฝั่งนี้ไหมครับ พวกเหล็กพวกไม้ก็ปิดบทครับผมครับแผ่นอันนี้มีขายทั่วไปครับผมใครอยากได้ก็สามารถดูได้สั่งได้หรือมาให้ที่หรือมาซื้อที่ผมก็ได้สำหรับแผ่นซับตัวนี้ครับผมครับนี่ซับตัวนี้มีทั่วไปครับเห็นไหมครับพอเราทำเสร็จครับมันก็จะออกเป็นรูปร่างประมาณแบบข้างบนครับผมครับ แล้วทำลายการกัดการอะไรครับสามารถทำได้หมดจะเอาชื่อวงอะไรไปแบบไหน ก็สามารถกัดได้หมดครับเก็บทุกอย่างไว้เป็นทั้งช่วง power นะครับนี่ก็ยังมีการเก็บทุกอย่างเพื่อทางด้านในงานสวยมากขึ้นครับผมครับไม่ว่าเป็นครับนี่ครับปุ่ม service เครื่องปั่นครับเห็นไหมครับนี่เครื่องปั่นครับเราก็มีประตูเปิดให้ service เครื่องปั่นเพื่อแบตรวมอะไรรวมครับก็สามารถดูแลเครื่องปั่นเราได้ครับผมครับไม่ว่าเป็นทางด้านตรงนี้ครับ speakon สายมอนิเตอร์เห็นไหมครับปลั๊กไฟครับก็มีครบทุกอย่างครับในการงานฝ้าของเราไม่ว่าเป็นนะครับ กั้นกองครับก็ยังเป็นฝ้า VIP ครับผมข้างในเห็นไหม เราจะใส่แผ่นซับอีกหนึ่งชั้นครับเพื่อไม่ให้ snare ออกประกวนครับสำหรับนักร้องนักอะไรเวลาเราใช้งานครับผมครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับงานฝ้า VIP ครับผมเป็นงานที่ ละเอียดอ่อนมากครับผมอ่อนมากอ่อนสุดๆครับผมในการทำงานการเก็บแต่ละจุดแต่ละอย่างนะครับหรือด้านข้างครับด้านข้างของฝ้าครับมีการเอียงมุมครับมีการเก็บรายละเอียดทุกจุดเก็บเหล็กทุกจุดเพื่อให้งานออกมาดีและสมดุลที่สุดครับผมครับแต่พร้อมด้วยต้นทุนที่ราคาสูงเพราะว่างานรายละเอียดเยอะต้องใช้ช่างที่มีคุณภาพมากในการมาทำแต่ละจุดแต่ละจุดครับผมครับโอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับงานฝ้า VIP